ให้นักเรียนทุกคน ตั้งใจเรียน โฟกัสที่เรื่องเรียน อีกไม่กี่เดือน นักเรียนทุกคนก็จะสอบ GAT PAT แล้ว
GAT PAT
ตั้งใจเรียนโฟกัสที่เรื่องเรียนให้สำคัญ
คุณเป็นอะไรป่ะครับ
นนท์
ครับ
ปิดพัดลม
ปิดก็ร้อนดิครับอาจารย์
ตอนเราไปเรียนรอดอเรายังร้อนจะตายเรายังทนได้เลย
ครูกลัวสึนามิพังเหรอ
ปิดก็ได้ครับ
ปิดพัดลมค่ะ
ปิดหน่อยดิเดี๋ยวสึนามิล่มเว้ย
โฟกัสที่เรื่องเรียน you know โฟกัสที่เรื่องเรียน you know
ค่ะ
ครับ